อาจารย์ทางสาริกาอะไรหลังนี่
สาริกาไอ้ลัง
อ่า
ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้าไป ที่คนมอนมินพระถิ่นมาไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจสาธิกา
เออ
เดี๋ยวละ
นะ
โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอกันใหม่ ขอให้โชคดีเนี่ยตรงนี้มันต้องอ๋อให้ได้ไง
เออ อ่านะ
ตอนเพชรเนี่ยมีเนี่ยแล้วก็ครั้ง
อาจารย์ขึ้นตัวนี้อาจารย์ขึ้นใหม่ดิ
ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชายขอให้โชคดีทุกคน บายบายครับแฟนๆผมนี้
อืม
ขอให้โชคดีเถิดนะครับหน้า มน หากบุญช่วยพา คราวหน้าผมมาอีกหน หวังว่าแฟนๆทุกคน คงจะไม่รีบด่วนลืม เนี่ย
เออ
มันต้องมีขึ้นมีลงอาจารย์นะอะไร
ของอาจารย์นี่
สุริยาเลือนลาลับสุดจะคณานับ เนิ่นนานปีณริมฝั่ง มหานาทีงเออฟารถเมรีต่างเศร้าใจ สำเนียงน้อง รำร้องว่าโอโอกัมมา แต่ปางไหน มันขยี้ไว้พ้นขยี้ไว้
อืม